ตอนแสงไฟปริศนา
ดาวคิดไม่ออก เมื่อครั้งอดีตกาล มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองมาก จึงมีการทำพิธีลึกลับเพื่อฟื้นฟูดวงดาวของเรากลับมา ในที่สุดดาวคิดไม่ออกก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่ขั้นตอนการทำพิธีลึกลับนั้นได้สูญหายไปตามกาลเวลาซะแล้ว นี่คือข้อมูลที่คิดเด้พอจะรวบรวมได้จากบันทึกเก่าแก่ของดาวคิดไม่ออก แปลว่าน่าจะมีความหวังที่จะฟื้นฟูดาวของเรากลับคืนมาได้นะครับหัวหน้า
อืมเอ้ยก็แค่นิทานปรำปราคนแก่เอาไว้เล่าหลอกเด็กต้นไม้วิเศษแบบนั้นมันจะมีที่ไหนกัน อย่ามาโมเสียเวลาค้นคว้าเรื่องเหลวไหล ไปเตรียมหาสถานที่จอดยานมาโลกได้แล้ว พวกเราตัดสินใจจะย้ายไปอยู่ที่โลกมนุษย์ในเร็วๆนี้ล่ะ
แต่แต่ว่า
ไม่มีตา
คิเด้
ครับ
เออแมลงวันมั้งครับ หลุดเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้
พุทโธธัมโมสังโฆ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อ เมื่อคืนเนี้ยน้ายามเขาเจอ กระสือ อาคิกเด้หรือไม่กลัวกระสือเลยเหรอเนี่ย
กระสือคืออะไรกัน
กระสือมันก็คือผีที่ถอดหัวออกมาได้มีแต่ไส้ตองเตงลอยไปลอยมากินตับตาแก
ไม่ใช่แล้วนั่งมังตุ๊กแกแล้วนายยามเจอกระสือที่ไหนล่ะฮะ
ก็ระหว่างที่คอยกำลังตรวจตราความเรียบร้อยของหมู่บ้านอยู่ตรงซอยนั้น อยู่ๆก็มีแสงแวบๆผ่านหน้าไปทางนู้น หรือ พูดแล้วจะขนลุกไม่หายเลยนะเนี่ย
ฮะกระสือเปล่งแสงได้ด้วยละเนี่ย
เปล่งแสงได้เหมือนหัวคิดเด้เลยสินะหรือว่า
ที่จริงแล้วนะกระสือจะเป็นมันลูกตังเล่ามังไอ้คิ
แน่ใจนะครับว่าไม่ใช่แสงไฟจากรถเจ้าหนุ่ยนะ
แน่ใจครับไม่มีเสียงเครื่องยนต์แถมยังกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาด้วยโอ้โห ตอนนี้ยังได้กลิ่นอยู่เลยไม่หมอ เฮ้ย
เหม็นเหม็น
เจ้าบิ๊กช่วยสร้างบรรยากาศสมจริงมากเลย
<coughs> เอาละทุกคนครับนายยามคงจะตาฝาดไปเองมากกว่ากระสือกระเสอมีจริงที่ไหนกันไม่ต้องกลัวนะครับ
แหม ไม่กลัวแต่มีทั้งพระทั้งยันไม้กางเขนครบชุดเนี่ยนะจ๊
<laughs> ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
กระสือเหรอ เป็นมนุษย์ต่างดาวจากไหนมาอีกแล้วเนี่ย ต้องหาทางจับมาสอบสวนให้ได้ พวกเราไปจับกระสือกันเถอะ
จะลีเหรอ
เดี๋ยวถูกจับกินตับนะตับแก
กระสือไม่ใช่ตุ๊กแกหนอ
ยูฮู คุณกระสืออยู่ไหนครับ
เบาๆสิอาปังปองเดี๋ยวป้าจับได้ว่าแอบออกมาละจะดงตีกังหมกนะ ไอ้ยา ผีมาเลี้ยว
ฮะเจ้าบิ๊กแอบตามมาด้วยเหรอเนี่ย
ปะทอมาลีลีก็ได้นะโอ้ยตกใจหมดเลย
ฮะ นั่นไงคุณกระสือ
ไอ้ยาไอ้ยาผีมาเลี้ยว
ไหนไหน
เอ้าไอ้ยา น่ากลัวน่ากลัว
พุทโธธัมโมสังโฆ กระสือซอยก่อยแน่
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
โอ้ยเด็กๆแค่นี้หยังเดี๋ยวก็โดนกินตับหรอก
กระสือ กระสืออย่าหนีนะ กระสือ
แม่จ๊ะไปดูซิใครมันเสียงดังหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวปังปอนก็ตื่นพอดีกว่าจะกล่อมให้หลับได้
กระสือ ไอ้ยาไอ้ยา พ่อ
<laughs>
จับได้แล้ว
ดึกดื่นป่านนี้นะใครมาโวยว้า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 ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้โห โอ้โหชัดเลยอีนี่ชัดเลยกระสือต้องมาเช็ดปากที่ผ้าพื้นนี้แน่ๆเลย
ฮะ อยู่ดีไม่ว่าดีมาว่าฉันเป็นกระสือเหรอ นี่กลับมานี่เลยนะกลับมานี่มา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 นี่กลับมา
จะอ้าวเฮ้ยจดหมายรักจากใจกลับมานี่นะ
ไอ้ยา รอด้วยรอด้วย ตายแล้วเด็กๆมาวิ่งเล่นอะไรกันดึกๆดื่นๆเนี่ย
รอด้วยรอด้วย
โอ้โห กระสือเต็มไปหมดเลย
มังพาพวกมาเยอะขนาดนี้จะสู้ไหวไหมเนี่ย
ต้องใช้สุดยอดเคล็ดวิชาแล้วสินะ เย้เย้กระสือมาเล่นกันเถอะ
นี่แอบเอามาตอนไหนเนี่ยเหรอ โอ้โห
กระสือมาเป็นฝูงเลย
นั่นมันหิ่งห้อยต่างหากล่ะเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะไม่ใช่กระสือหรอกลูก
หิ่งห้อยเป็นแมลงเหรอครับ แล้วทำไมถึงมีหลอดไฟที่ก้นด้วยล่ะ
ไม่ใช่หรอกจ้ะคิดเด้หิ่งห้อยน่ะเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มีอวัยวะพิเศษตรงท้องมันนะจ๊ะเมื่อทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศก็จะเปล่งแสงสว่างออกมาได้ที่แสงมันกระพริบกระพริบได้เนี่ยก็เป็นไปตามจังหวะการหายใจของพวกมันยังไงล่ะจ๊ะ หิ่งห้อยเนี่ยนะเป็นเหมือนตัวบ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ได้อย่างหนึ่งเลยล่ะอย่างหมู่บ้านมหาสนุกของเราเนี่ยนะยังมีหิ่งห้อยให้เห็นอยู่เนี่ยก็แปลว่าบ้านเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อที่แท้กระสือที่นายามเห็นก็คือหิ่งห้อยพวกนี้เองสินะ
เฮ้ย ไม่จริงไม่จริงตอนค่อยเห็นเนี่ยมันมีกลิ่นไม่หนาวด้วยนะ เฮ้ยกลิ่นยังติดจมูกถึงตอนนี้เลยอ่ะ
เจ๋ย
เดี๋ยวปอนเก็บให้นะครับ
ฮะจดหมายนั่นมัน
เอ๊ะ จดหมายอะไรเหรอคะ
ก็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 อุ๊ยเขิน <laughs> เอาละเอาละที่แท้ก็เข้าใจผิดนี่เองนะผีเผลอมีที่ไหนกันนะ
แต่อุปกรณ์ก็ยังครบเหมือนเดิมนะจ๊ะ
อืม ถ้ายังมีหิ่งห้อยก็แปลว่าที่นั่นยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่งั้นหรือ
นั่นไงมีแมลงนั่นแสดงว่าดาวคิดไม่ออกของเราน่าจะยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่บ้างนะครับหัวหน้า
อืม <laughs>
งะ ความอุดมสมบูรณ์ โดนตบตายซะแล้ว
ช่วงนี้แมลงนี่มันเยอะขึ้นนะครับหัวหน้า
อืมจะว่าไปก็ไม่เห็นแมลงพวกนี้นานแล้วนะ หรือว่าดาวเราอาจจะยังพอฟื้นฟูกลับมาได้กันนะ